มาแล้วค่ะดวงของคนที่เกิดวันอังคาร คลิปนี้เป็นคลิปของคนเกิดวันอังคารนะคะ ดวงโดยรวมงานเงินสุขภาพแล้วก็ความรักประจำเดือนมิถุนายน สองห้าหกแปด นะคะ เอาละค่ะเราขออนุญาตจับไพ่สิบใบให้กับคนที่เกิดวันอังคารก่อนนะ ไพ่ใต้สำรับของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่แสงเทียน แสงเทียนเนี่ยนั่นหมายความว่าคนวันอังคารในช่วงเนี้ยเหมือนมีความหวัง เหมือนคิดอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือมีจุดประกาย มีไอเดียที่จะริเริ่ม หรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งในช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนวันอังคารในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยมันจะเป็นเดือนแห่งความหวัง หรือว่าเป็นเดือนที่คิดอยากจะต่อยอด มีไอเดีย เพราะฉะนั้นคนที่ทำงานสายทางด้านครีเอทีฟหรืองานที่ต้องใช้จินตนาการเนี่ยในช่วงเนี้ยเอ่อไอเดียจะพลุกพล่านมากนะคะ ทีนี้เรามาดูไพ่สิบใบนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะขึ้นมาเป็นไพ่อิสระ เพราะฉะนั้นคนวันอังคารเนี่ยใช้ชีวิตตามใจฉันอยู่ละ เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยมันจะเป็นเดือนที่ มีอิสระเพิ่มมากขึ้นอีกอะได้ใช้ความคิดของตัวเอง ได้ใช้ชีวิตในแบบฉบับที่ตัวเองเป็น หรือถ้าหากว่าใครเป็นพนักงานประจำเนี่ยในเดือนมิถุนายนเนี่ยเรามองว่าคนวันอังคารอาจจะมีไอเดียหรือว่ามีแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างจนทำให้รู้สึกว่าฉันอยากออกอ่ะฉันอยากลาออกเพื่อไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆและไพ่ขนาบข้างนะคะขึ้นมาเป็นไพ่ตาชั่งขึ้นมาขนาบข้างด้วยนั่นแสดงว่าอะไรที่มันรู้สึกว่าไม่ยุติธรรมอ่ะสำหรับคนวันอังคารในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยมันจะเป็นเดือนที่ คุณรู้สึกว่าถ้ามันไม่ถูกต้องกับตัวคุณเองคุณจะไม่อยู่ณจุดนั้นและก็เป็นเดือนที่ถ้าคุณถ้าใครมีเรื่องกับคนวันอังคารเนี่ยมันอาจจะเป็นอะไรที่ สาวความยืดยาวได้เพราะว่าเป็นเดือนที่คนวันอังคารไม่ยอมจากที่ไม่ยอมอยู่แล้วอ่ะพอเข้าสู่เดือนมิถุนายนอ่ะ เอ่อ คนวันอังคารจะรักความยุติธรรมหรือว่าความถูกต้องอ่ะมากขึ้นไปอีกอะค่ะเพราะฉะนั้นถ้าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์พอไพ่สองใบนี้ขึ้นมานั่นหมายความว่าคนที่มีคู่อ่ะที่ผ่านมาเหมือนปล่อยหยวนหยวนมานานและและในช่วงเนี้ยถ้าทำอะไรไม่ถูกใจคนวันอังคารนะคนวันอังคารจะพูดแบบตรงไปตรงมาหรือพูดแบบไม่รักษาน้ำใจ ซึ่งสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงเร็วๆนี้นะคนวันอังคารคุณอาจจะต้อง ฮึบไว้นิดหนึ่งอ่ะเพราะมีโอกาสที่จะใช้คำพูดทิ่มแทงจิตใจคนอื่นได้ง่ายด้วยความที่ตัวคนวันอังคารทำอะไรตามใจตัวเองอยู่แล้วถึงแม้ว่าจะมีการแคร์คนอื่นอยู่บ้างแต่เวลาที่ได้โมโหได้พูดเนี่ยหรือว่าได้ฟิลขาดเนี่ยจะใช้คำพูดเป็นอาวุธในการทำร้ายคนอื่นได้ในช่วงนี้นะคะซึ่งในช่วงอดีตที่ผ่านมาเนี่ยสำหรับใครที่ทำธุรกิจของตัวเองเรามองว่าถ้า มีการทะเลาะกันเกิดขึ้น หรือมีการเอาเปรียบกันเกิดขึ้นในช่วงเดือนมิถุนายน คุณจะหนีคุณจะถือไพ่เหนือกว่าเขา หรือถ้ามีปัญหาเรื่องของคดีความกันอยู่อะค่ะ มีแนวโน้มที่ในเดือนมิถุนายนจะได้รับข่าวไปในทิศทางที่ดีสำหรับคนวันอังคารนะคะ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย เรื่องของการทำงานเนี่ย ไม่ว่าคุณจะมีคู่ค้าคู่สัญญาแบบไหนก็แล้วแต่ มันเหมือนคุณถูกเอาเปรียบอยู่ตลอดเวลานะสำหรับคนวันอังคาร แต่ว่าด้วยความที่คุณเป็นคนใจกว้างเนาะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่คู่ นั่นหมายความว่ารู้ว่าเขาเอาเปรียบ รู้ว่าเขาเอาแต่ใจ แต่ก็ยังทนทำ เพราะว่ารักเขา หรือว่าคนคนนั้นต้องสนิทกับคุณมากจนคุณเนี่ยรู้สึก เอ่อ ไม่อยากหักหานน้ำใจ แต่ในเดือนมิถุนายนจะเป็นเดือนที่ไม่ทนสำหรับคนวันอังคาร แล้วก็ในเรื่องของคู่ชีวิตนะคะ สำหรับคนที่โสดมานานมีโอกาสได้เจอคู่ในช่วงเดือนมิถุนายน แล้วก็ใครที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยเรามองว่าจะมีการเคลียร์ใจกัน เพราะว่าคนวันอังคารรู้สึกว่า เออมันไม่ work แล้ว เป็นแบบนี้ต่อไปมันไม่โอเคแล้ว อาจจะต้องมีการพูดมีการคุยกัน แต่สุดท้ายก็กลับมาอยู่เคียงข้างกันหรือว่ากลับมาดีกันได้อยู่ดีนะคะ และไพ่ต่อมานะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ปิดหูปิดตาข้างนึง คือในเดือนมิถุนายนเนี่ยเรามองว่าคนวันอังคารอะเป็นเดือนที่ ไม่ยอมคนอะสุดๆเลยในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอะก็ต้องปิดหูปิดตามองข้ามมันไปบ้าง แล้วก็ช่วงนี้เรามองว่าคนวันอังคารเหมือนว่าง <laughs> คนวันอังคารเหมือนว่าง คนที่มีคู่ชีวิตเนี่ยคือจะจับผิดคนรักเก่งมากในช่วงนี้ คนรักมีอะไรที่ปิดบังไว้คุณจะจับได้ คุณจะรับรู้ได้ในช่วงนี้ค่ะ และสิ่งที่ต้องระวังในช่วงนี้นะคะ ไพ่ครอบครัว ไพ่ครอบครัวในที่นี้เนี่ยขึ้นมาอยู่เคียงคู่กับไพ่คู่ นั่นหมายความว่า ความคุ้นชิน ความคุ้นเคย จนอาจจะ ความคุ้นชิน ความคุ้นเคยอยู่ด้วยกันมานาน มันอาจจะทำให้คนวันอังคารเนี่ยหลงลืมไปว่าเราอาจจะยังต้องเกรงใจเขา ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีครอบครัวแล้ว ก็ให้ระวังว่าบางทีเราไปเจ้ากี้เจ้าการกับเขามากเกินไป ก็อาจจะทำให้มีปัญหาครอบครัวเกิดขึ้นได้ และอิทธิพลจากคนรอบข้างนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่แห่งความลังเลใจ เรามองว่าในช่วงเนี้ย คนวันอังคารเนี่ยมีโอกาสการขยับขยายการต่อเติม แต่ว่ามันเป็นการขยับขยายแบบค่อยเป็นค่อยไป มันไม่ค่อยซีเรียสมากนักค่ะ แต่ทีนี้เนี่ยใครที่มีคู่ค้าคู่สัญญาเนี่ย เรามองว่าคู่ค้าคู่สัญญาเนี่ยเกิดความลังเลใจ ดีลงานกันประสบความสำเร็จยาก ทำงานร่วมกันคุยกันยาก เพราะฉะนั้นคนวันอังคารก็ต้องใจร่มๆนิดนึงค่ะ เพราะว่าถ้าใช้อารมณ์มันก็อาจจะไม่ได้เลือกเลย หรือว่าไม่ได้ทำงานร่วมกันเลย ทีนี้สิ่งที่คุณวันอังคารคาดหวังไว้คือการประสบความสำเร็จ แต่ว่า มันดูย้อนแย้งกับความเป็นตัวตนของคนวันอังคารอะไพ่พระพิฆเนศนั่งก็หมายความว่าอยากประสบความสำเร็จสำเร็จได้แต่รอก่อนนะที่บอกว่าให้รอในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าให้คุณชักช้าต่อไปนะแต่หมายความว่าคุณวันอังคาร คิดอะแต่ใช้ชีวิตชิลมากในเดือนมิถุนายนเพราะฉะนั้นการประสบความสำเร็จเนี่ยคุณเป็นคนที่ทำแล้วสำเร็จได้แต่คุณไม่ทำเพราะฉะนั้นก็เลยต้องรอไปก่อนและไพ่ใบสุดท้ายนะคะขึ้นมาเป็นไพ่ล้างใจเป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นนะโดยเฉพาะเรื่องของภายในครอบครัวหรือว่าเครือญาติเนี่ยคนวันอังคารอาจจะต้องลบลืมมันออกไปบ้างนะแล้วก็ในช่วงเนี้ย คนวันอังคารใครก็ตามที่มีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวหรือว่าเครือญาติจะได้กลับมาเคลียร์ใจกันมันก็จะเหลือแค่บาดแผลในอดีตเท่านั้นนะคะ อ่ะคราวนี้เรามาเจาะลึกกันในเรื่องหน้าที่การงานบ้างนะคะสำหรับคนวันอังคารหน้าที่การงานในเดือนมิถุนายนนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่แห่งความล่าช้าชัดเจนเลยว่าคุณรักงานที่ทำแต่คุณ ไม่ค่อยขยับมัน ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานบริษัทหรือว่า เอ่อเป็นเจ้าของกิจการก็แล้วแต่มันให้ฟีลของคนหมดไฟอ่ะคือไม่กระตือรือร้นทำงานค่อนข้างช้าในช่วงนี้แล้วก็มีไฟเป็นช่วงๆค่ะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Lover เนาะคืออยากทำก็ทำไม่อยากทำก็คือไม่ทำเพราะฉะนั้นงานมันยังเดินหน้าไม่ได้มีปัญหาอะไรมากค่ะ แต่ว่าคุณทำงานตามอารมณ์ของคุณ เพราะฉะนั้นก็ดูเหมือนไม่เดือดร้อนใครค่ะไม่เดือดไม่เดือดร้อนตัวเองด้วยถ้าหากว่าคุณเป็น เจ้าของธุรกิจก็ถือว่างานยังเดินหน้าอยู่แต่ถ้าหากว่าคุณเป็นพนักงานประจำก็อาจจะมีการถูกจี้ถูกตามได้อยู่บ้างค่ะ ส่วนในเรื่องการเงินของคนวันอังคารนะคะในเรื่องการเงินของคนวันอังคาร ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่แปดไม้เท้าอ่ะจริงๆถ้าจะเก็บเงินจริงๆอ่ะมันก็เก็บได้แต่ว่าเห็นไหมเป็นไพ่ฟ้าผ่านั้นแสดงว่า คุณเนี่ยเงินเข้ามาปุ๊บคือคุณรีบใช้คนวันอังคารรีบในการใช้เงินตลอดเวลาสนองนิดความต้องการของตัวเองด้วยการใช้จ่ายอยู่ตลอดเวลาและก็เป็นคนใจกว้างด้วยนะจะมีคนมาขอความช่วยเหลือค่ะแล้วก็เท่าที่ดูแล้วเหมือนใจคนวันอังคารน่ะลังเลก็คือไม่ได้อยากช่วยหรอกแต่ก็ใจอ่อนก็ช่วยเขาอยู่ดีเพราะฉะนั้นเรื่องเงินเรามองว่าเดือนมิถุนายนก็ยังดูทรงๆค่ะไม่ได้ดีมากแต่ว่าพอเดือนถัดไปเนี่ยเรามองว่าคุณจะเริ่มมีไฟเพราะว่าเห็นค่าใช้จ่ายของตัวเองแล้วรู้สึกใจหายว่าอุ๊ยเดือนมิถุนายนฉันใช้เงินเยอะจังเลยก็สรุปง่ายๆว่าเดือนมิถุนายนการเงิน เสมอตัวค่ะเข้ามาแล้วออกไป แต่ถามว่าเดือดร้อนไหมไม่เดือดร้อนค่ะอ่ะส่วนในเรื่องสุขภาพนะคะส่วนในเรื่องสุขภาพของคนวันอังคาร สุขภาพของคนวันอังคารนะคะไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สองดาบสองดาบคือให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของไข้หวัดใหญ่แล้วก็โรคแทรกซ้อนนะคะคำว่าโรคแทรกซ้อนในที่นี้ก็หมายความว่าคุณอาจจะป่วยอยู่แล้วแล้วไปติดเชื้อป่วยซ้ำอย่างเงี้ยค่ะแต่หลักๆแล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อ น้ำมูก การเป็นไข้หวัดการไอการจามแล้วก็สำหรับผู้หญิงนะคะเรามองว่าอย่าละเลยสุขภาพโดยเฉพาะเรื่องของการนอนที่ผิดปกติหรือการใช้เวลาสลับกับคนอื่นเขามีโอกาสที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนหรือประจำเดือนหรือมดลูกได้นะคะ ส่วนในเรื่องความรักนะคะสำหรับคนโสดนะคะสำหรับคนโสดอย่างที่บอกไปเรามองว่าคุณอาจจะต้องแคร์โลกนิดนึงถ้าหากว่าอยากมีคู่จะมีคนเข้ามาชอบค่ะแต่อาจจะเป็นคนที่คุยไม่ค่อยรู้เรื่องหรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาได้เพราะฉะนั้นถ้าเปิดใจหรือสนใจคนรอบข้างนิดนึงก็จะได้เจอความรักส่วนคนที่ มีคนคุยแล้วความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ Justice Justice คือการตัดสินใจ เรามองว่าในเดือนมิถุนายนเนี่ยคนที่มีคนคุยหรือว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเนี่ย มันจะชัดเจนเพราะการตัดสินใจของคนวันอังคารเองคนวันอังคารอาจจะตัดสินใจเองว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ถ้า คนวันอังคารรู้สึกว่ามันจะใช้เวลาในการพูดคุยกันนานเกินไปแล้วก็มีแนวโน้มที่เดือนมิถุนายนเนี่ย คุณจะไม่ร้องขอสถานะความสัมพันธ์จากเขาและแต่อาจจะกลายเป็นว่าคุณตัดเขาแทนและเลือกที่จะอยู่กับตัวเองและในช่วงเนี้ยคนที่มีคนคุยนะดูเหมือนกับว่า เข้าถึงเข้าถึงในธรรมะเข้าถึงคติเตือนใจอะไรบางอย่างมันทำให้คุณได้แง่คิดอะไรใหม่ๆเพิ่มเข้ามาค่ะมันทำให้คุณเข้มแข็งขึ้นอีกเลเวลหนึ่ง ส่วนคนที่มีคู่นะคะคนที่มีคู่มีครอบครัว ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่เจ็ดดาบเจ็ดดาบคือการ รู้สึกเหมือนถ้าไม่ใช่ว่าคนวันอังคารก็อีกฝ่ายหนึ่งมันคือสลับฝ่ายกันได้นะก็คือมีโอกาสที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะค่ะทำอะไรลับหลังแต่ว่าไม่ใช่ในทิศทางที่ไม่ดีแต่อาจจะเป็นในเรื่องของการใช้เงินอย่างเช่นการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแอบเอาเงินไปลงทุนหรือ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแอบใช้เงินเยอะเกินไปโดยที่ไม่บอกคู่ชีวิตเงี้ยค่ะก็มีโอกาสที่จะมีปัญหาแต่เรามองว่าเงินทั้งคุณและคนรักหามาทดแทนได้เพราะฉะนั้นในเรื่องความรักนะคะของคนที่มีคู่เปิดขยายอีกใบหนึ่ง ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มีโอกาสที่จะรู้สึกอึดอัดแล้วก็คิดมากจากการกระทำของอีกฝ่ายได้เช่นกันแต่ถามว่ายังรักกันดีอยู่ไหมก็ยังรักกันดีค่ะอาจจะมีผิดใจกันเล็กๆน้อยๆในช่วงนี้นะคะโอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับดวงของคนเกิดวันอังคารเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ